Zombie Apocalypse.
หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมที่ถูกมีคุณภาพปลอดภัย 100% วันนี้ผมขอเสนอเพจพ่อมด Clever Pay การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า 300,000 คน เติมง่าย เติมไว สะดวกปลอดภัย พร้อมให้บริการ 24 ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อม Code ส่วนลด KHAZIX นำไปใช้เป็นส่วนลดเพิ่มได้อีกนะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ และอย่าลืมใส่ Code KHAZIX เพื่อนำไปเป็นส่วนลดต่อแบบจุกๆ แล้วทางสปอนเซอร์เขาก็ได้จ้างผมต่อนะทุกคน โอเคครับผมกาสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับแล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม LOL WildRift กันอีกเช่นเคยนะครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาต่อกันกับEP ที่แล้วนะครับผมที่ทำในเรื่องเกี่ยวกับตัวของรูนไปนะ ก็ EP ก่อนหน้านี้ผมได้ทำตัวของ ตัวรูนเปิดจุดอ่อนกับตัวของรูนขวานไปใช่ไหมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำเพิ่มอีก2รูนนะครับผมก็เดี๋ยวจะพยายามทยอยทำให้เนาะก็รูนที่ผมจะมาพูดในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นรูนที่เอามาเปรียบเทียบแล้วก็มาเลือกใช้ตามสถานการณ์ที่แตกต่างกันนะครับผมก็เดี๋ยวจะแนะนำแชมเปี้ยนที่เหมาะให้ด้วยนะว่าตัวไหนควรใช้รูนอะไรยังไงแล้วก็รูนแต่ละอันเนี่ยมันมีความสามารถอะไรนะครับผมก็มาเริ่มครับรูนแรกครับผมก็คือรูนรองเท้าอันนี้ครับรองเท้าติดปีกเนาะเรียกแบบง่ายๆพื้นบ้านพื้นบ้านครับหรือ Fleet Footwork เนาะก็รูนนี้นะครับผมมันจะมีความสามารถนะครับก็คือเดี๋ยวอธิบายความสามารถก่อนนะก็คือเมื่อเวลาเรานะครับผมทำการเคลื่อนที่นะครับหรือทำการโจมตีจะทำการชาร์จ stack นะครับผมให้กับตัวของเรา และเมื่อเรานะครับผมทำการชาร์จ stack ครบ100 stack นะครับการโจมตีครั้งถัดไปของเรานะครับผมจะทำการ heal นะครับผม heal เลือดให้กับเรา แล้วก็เพิ่มโบนัสความเร็วเคลื่อนที่ให้กับตัวของเราด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับผมตัวของ Fleet Footwork เนี่ยในระหว่างตอนที่เอฟเฟกต์ทำงานนะครับผมมันจะได้รับความเร็วโจมตีเพิ่มอีกนะครับ 100%นะในการโจมตีครั้งถัดไปครับก็จะทำให้การโจมตีครั้งที่ 2 ของเราเนี่ยมันออกไวขึ้นนะครับผมก็พอเราเก็บครบ 100 ชาร์จปุ๊บเราตีไป 1 ทีปุ๊บครั้งที่ 2 มันก็จะติดง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เป็นรูนที่ เหมาะสำหรับเอามาเล่นในช่วงต้นเกมนะครับผมเหมาะสำหรับพวกแชมเปี้ยนที่เน้นในเรื่องของการยืนเลนไม่ค่อยแข็งแล้วต้องผ่านช่วงต้นเกมไปให้ได้นะครับผมก็เป็นรูนที่เหมาะมากๆนะครับผมแล้วรูนนี้นะครับผมมันไม่ได้เพิ่มแค่พลังชีวิตอย่างเดียวนะครับผมมันจะฟื้นฟู mana ให้ด้วยนะแต่ทว่านะครับผมไอการฟื้นฟู mana หรือการฟื้นฟู Energy เนี่ยมันจะต้องทำการโจมตีใส่แชมเปี้ยนเท่านั้นนะถ้าเกิดตีแค่ minion เนี่ยมันก็จะทำการฟื้นฟูแค่พลังชีวิตนะครับแต่ถ้าเกิดโจมตีนะครับผมตัวของแชมเปี้ยนฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะได้โบนัส mana หรือพลังงานด้วยครับโบนัส Energy นะครับผมก็ Energy เนี่ยก็ยกตัวอย่างก็จะเป็นพวกตัวละครอย่างเช่นเซตอาคาริเชนเคเนนที่ใช้พวก Energy หลอดเหลืองๆเป็นต้นหรือพวกรีซินอะไรประมาณนี้นะรูน Fleet Footwork มันก็จะทำให้เราเนี่ยรี Energy ได้ไวขึ้นนะครับก็ถ้าตีปุ๊บได้เลือดได้ตีเลื ได้เลือดได้ตีเร็ว แล้วก็ได้ความเร็วเคลื่อนที่ ถ้าตีแชมเปี้ยนก็จะได้ความเร็วโจมตีด้วยได้เลือดด้วยได้โบนัสความเร็วเคลื่อนที่ด้วยแล้วก็ได้ mana หรือ energy คืนด้วยขึ้นอยู่ว่าเราเล่นแชมเปี้ยนตัวไหนนะครับผมแต่ว่าแชมเปี้ยนนะครับผมที่เป็นสายโจมตีระยะประชิดกับระยะไกลเนี่ยความสามารถเอฟเฟกก็จะแตกต่างกันนะถ้าเปิดเป็นระยะประชิดเนี่ยก็จะได้ความสามารถเอฟเฟกที่น่ากลัวกว่านะสำหรับตัวของรูน Fleet Footwork นะครับผมก็เนี่ยจะเป็นรูนที่เอาไว้ใช้นะสำหรับตัวละครต้นเกมหรือพวกตัวละครที่ได้อยากได้ mobility แล้วก็แบบตัวที่เอามาช่วยในเรื่องของการแบบยืนไคลหรือว่าเดินพิ้วๆหน่อยอะไรประมาณนี้เอามาเร่งในเรื่องของการ burst skill ในช่วงระยะสั้นๆเนี่ยก็จะดีมากๆนะครับก็ตัวละครที่เหมาะกับการเล่นตัวของ Fleet Footwork เนี่ยก็จะมีตัวเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้นะครับผมสัก 4-5 ตัวแล้วกันหรือ 2-3 ตัวเนาะก็ที่ผมใช้บ่อยๆก็จะมีตัวของคามิลนะครับผมคามิลเนี่ยจะเป็นตัวหลักที่ผมใช้ตัวของรูนของ Fleet Footwork เลยนะครับแล้วก็จะมีตัวของอาคาริก็สามารถใช้ได้ครับหรือตัวของจินนะครับผมอะไรพวกนี้เป็นต้นนะก็เอารูน Fleet Footwork มาค่อนข้างที่จะดีเลย ทีนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกับรูนนะครับผมที่เป็นรูนที่เอาเป็นตัวเลือกใช้สลับกันระหว่าง Fleet Footwork นะครับผมนั่นก็คือตัวของรูน Grasp Undying นะครับผม Grasp Undying เนี่ยทำไมผมถึงเอามาเปรียบเทียบกับรูน Fleet Footwork นะครับเดี๋ยวผมค่อยอธิบายตอนหลังเนาะแต่ขออธิบายความสามารถของตัว Grasp ก่อนนะครับผม Grasp นะครับผมเมื่อเวลาเราทำการเข้าโหมดการต่อสู้หรือทำการโจมตี minion นะครับผมหรือแชมเปี้ยนฝั่งตรงข้ามนะครับทุกๆ 3 วินาทีนะครับผมการโจมตีนะครับผมครั้งถัดไปของเราจะทำการโจมตีนะครับผมสร้างความเสียหายเวทเพิ่มเติมนะแต่ว่าเป็นการคูณตามโบนัสพลังชีวิตนะครับแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเรานะครับผมโจมตีใส่ศัตรูปุ๊บเราจะตีแรงขึ้นในฮิตนั้นนะครับแล้วเราก็จะได้รับเลือดคืนด้วยครับผมเป็นการดูดเลือดไปในตัวนะครับแล้วถ้าเกิดเราติดตัวของรูน Grasp เนี่ยโจมตีศัตรูนะครับผมเราจะได้รับโบนัสพลังชีวิตถาวรด้วยนะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเลยนะแต่มันจะได้แค่10 หน่วยเท่านั้นนะครับจากคำอธิบายที่เขียนเอาไว้นะครับผมแล้วก็โบนัสความเสียหายเวทเท่ากับ 3% ของโบนัสพลังชีวิตนะครับแล้วก็จะฮิว 1.25% นะครับผมของพลังชีวิตของเราเนาะก็รูนนี้นะครับผมจะเป็นรูนที่เอาไว้ใช้ในเรื่องของการ trade ในเลนนะครับผมที่ค่อนข้างน่ากลัวเลยนะก็จะเหมาะกับพวกตัวแชมเปี้ยนที่ เป็นแชมเปี้ยนประเภทท้ายเกมนะครับผมที่ค่อนข้างเชียร์เก่งนะเอารูนนี้มาแต่ตัวของคามิลเองก็สามารถเอารูนนี้ได้มาเหมือนกันนะแต่ว่า รูน Grasp กับรูน Fleet Footwork เนี่ยมันจะเป็นรูนที่มีความคล้ายคลึงกันแต่แตกต่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็ที่หมายผมถึงว่าเปรียบเทียบกันใช่ไหมก็รูน Grasp เนี่ยมันจะเป็นรูนที่เอาไว้เล่นในช่วง late game นะครับผมแต่ตัวรูนของ Fleet Footwork เนี่ยคือเอฟเฟกของมันนะครับผมมันจะโจมตีใส่ minion ก็ได้โจมตีใส่แชมเปี้ยนก็ได้นะครับแต่ว่ารูน Grasp เนี่ยมันจะมีข้อยกเว้นก็คือถ้าเกิดจะให้เอฟเฟกต์มาติดคือเราต้องโจมตีใส่แชมเปี้ยนฝั่งตรงข้ามอย่างเดียวถึงจะได้รับโบนัสพลังชีวิตแล้วก็ดูดเลือดแล้วก็โจมตีแรงขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดเราจะให้เอฟเฟกต์มาติดเนี่ยเราสามารถโจมตีใส่ minion ก็ได้ครับมันก็จะทำการแบบ recharge เนาะพอครบ3 stack ปุ๊บมันจะขึ้นเป็นมือเขียวๆมาสังเกตตรงใต้เอฟเฟกต์ตรงที่เพื่อนๆวางมันจะมีพวกแท็บที่แบบบอกว่าตอนนี้เรามี buff อะไรอยู่อะไรพวกนี้ไอ้รูน Grasp เนี่ยมันจะค่อยๆใช้เวลาทำการโจมตี minion ครับพอมันขึ้นเป็นมือเขียวปุ๊บเราไปโจมตีใส่แชมเปี้ยนฝั่งตรงข้ามนะครับผมก็จะทำให้ ตัวของเรานะครับผมโจมตีศัตรูได้รุนแรงขึ้นแล้วก็ดูดเลือดนั่นเองแล้วก็ได้รับโบนัสพลังชีวิตถาวรก็ rune Grab เนี่ยจะเหมาะกับพวกตัวละครประเภท late game นะครับผมหรือตัวละครที่ชอบ trade บ่อยๆนะยกตัวอย่างเช่นก็จะเป็นตัวของเซโตนะครับผมตัวของนาซัตนะครับผมตัวของวอลลีแบร์ top lane เป็นต้นอะไรพวกนี้นะ rune พวกนี้มาค่อนข้างดีนะ rune ตัวของ Grab เนี่ยเหมาะกับตัวของวอลลีแบร์อย่างมากครับเอามาใช้ควบคู่กับ skill 2ได้จะทำให้ตัวของวอลลีแบร์เนี่ยกัดโคตรแรงครับแล้วเอามาคู่กับตัวของไอเทมอย่าง Divine Sunderer นะบอกได้เลยว่าออกกัดทีที่ขี้แตกนะหรือลิงนะเอา rune Grab มาคู่กับตัวของไอเทม DY นะผมบอกเลยว่าทุบทีขี้แตกนะครับผมเป็น rune ที่ค่อนข้างดีนะและช่วงท้ายเกมไปเนี่ยเราก็จะได้รับโบนัสพลังชีวิตที่ค่อนข้างที่จะสูงด้วยนะครับผมบวก10ไปเรื่อยๆถ้าเกิดเราได้ trade กับศัตรูบ่อยๆเนี่ยเลือดมันก็เด้งเยอะนะครับผม10ทีก็ได้100แล้วอะไรประมาณนี้แล้วมันไม่จำกัดด้วยนะเอามาให้กับพวกตัวของไส้อ่อนการเรนอะไรพวกนี้บอกเลยว่าน่าเกลียดมากนะครับส่วนตัวของ rune Fleet Footwork เนี่ย rune Fleet Footwork เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีในช่วงของในเรื่องของการที่มีเก็บโบนัสพลังชีวิตถาวรนู่นนี่นั่นนะแต่ว่ามันจะไปดีในเรื่องของการความคล่องตัวนะครับผม mobility ที่เพิ่มขึ้นจากการที่เราตีติดแล้วเราจะได้วิ่งเร็วด้วยนะแล้วก็ได้ตีเบิ้ลหนึ่งทีนะครับมันจะเหมาะกับพวกตัวอย่างอย่างในกรณีอย่างตัวของคามิวเนี้ยบางทีเราเตะ minion ไปนะครับผมแล้ว stack มันกำลังจะ100อะไรพวกเนี้ยแล้วเราก็ไปยืน trade กับศัตรูเนี่ยแล้วพอ effect skill หนึ่งมันติด2ครั้งซ้อนเนี่ยมันตีไปแล้วทีหนึ่งใช่ไหมมันรอชาร์จอีกรอบหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้ตัวของคามิวเนี่ยเตะ2ครั้งและครั้งที่2ก็จะเป็นการแบบเตะติด true damage อะไรประมาณนี้จะทำให้ตัวของคามิวเนี่ยมันรีด damage ได้ค่อนข้างที่จะไวนะครับนอกจากนี้ในเรื่องของ mobility ที่ได้รับความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มเติมเนี่ยมันจะทำให้จังหวะลุกจังหวะไล่เนี่ยค่อนข้างที่จะน่าเกลียดมากครับถ้าเกิดตัวละครของเราเป็นตัวละครที่มี mobility สูงหรือพิ้วอยู่แล้วเนี่ยเอา rune นี้มาก็จะยิ่งพิ้วขึ้นไปอีกหรือถ้าเกิดเรานะครับผมไม่ได้เป็นเล่นตัวละครที่มี mobility สูงๆเนี่ยแล้วเราเอา rune นี้มาบางทีเอฟเฟกในเรื่องของการโจมตีเราได้รับโบนัสความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเดินหลุดออกมาจากสถานการณ์ตรงที่ไม่ปลอดภัยได้ครับอย่างสมมติว่าเรากำลังจะโดนเขามาล้วงเขากำลังเข้าไปโจมตีอะไรอย่างเงี้ยเรามี skill อ่ะเราเป็นคามิลเรา skill 2 slow เขาได้แล้วเราตีเขาทีนึงเราก็วิ่งไวออกมาได้อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ตัวของ Fleet Footwork เนี่ยมันจะดีในเรื่องของการที่ถ้าเกิดเราไม่อยากไป trade กับศัตรูนะครับผมบ่อยๆนะเพื่อเอา rune อย่าง rune Grab เนี่ยคือมันต้องไปตีโดนแชมเปี้ยนโดยตรงเนาะเอฟเฟกต์ถึงจะติดแต่ rune ตัวของ Fleet Footwork เนี่ยในกรณีที่ว่าเราโดนกดในช่วงต้นเกมนะครับผมเราเก็บ stack ให้ครบ100นะเราก็ตี minion ไปครับเราก็ได้เลือดเด้งขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วไอ้ rune เนี่ยมันไม่มี cooldown ครับแค่พยายามอย่ายืนเฉยๆครับพอเราตีปุ๊บเอฟเฟกต์มันครบ100เราตีทีนึงเราได้เด้งเลือดคืนอะไรประมาณนี้เราก็เดินเดินเดินเก็บชาร์จไปเรื่อยๆก็จะเด้งเลือดเรื่อยๆมันก็จะทำให้ตัวของเราเนี่ยยืนเลนแข็งขึ้นนิดนึงนะเป็น rune ที่เอามาทำให้เราเนี่ยเล่นต้นเกมได้ค่อนข้างที่จะง่ายมากๆครับแต่อาจจะไม่เหมาะกับ rune ที่ไม่เหมาะกับการ trade นะครับผม trade แบบ rune Grab อะไรแบบนั้นถ้าเกิดชอบ trade แบบว่าไปยืนแลกกับศัตรูบ่อยๆเอา Grab มาจะดีกว่านะก็เนี่ยจะเป็น rune ทางเลือกนะครับระหว่างตัวของ Fleet Footwork กับตัวของ Grasp Undying นะครับผมชอบแบบไหนก็ลองไปเล่นดูนะก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับผมจะ มาทำรูนอื่นๆให้เพื่อนดูอีกนะ ก็หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับผมชอบรูนไหนก็ลองไปเล่นกันดูนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ สามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้นะ ว่าจะเป็นระบบ Super Thanks จากทาง YouTube หรือลิงก์ donate ที่อยู่ใต้ description เลยโอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมคลิปของผมจนจบครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบายครับ